สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมครับ ช่องบุญหลายสายยาว อยู่กับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาพี่น้อง เดินทาง เดินทางอีกแล้วครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ออกเยี่ยมยามถามข่าวส่งผลิตภัณฑ์ให้พี่ให้น้องกัน น้ำท่าเริ่มที่จะหลายครับ ท้องไฮ่ท้องนา พี่น้องเกษตรกรเฮาลงท่าลงท่ง เริ่มหว่านเริ่มไถนะครับ เอาฝากไว้นำแน่ครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือของบ่าวบุญมาพันดวงครับ สามผลิตภัณฑ์ครับ บ่ว่าจะเป็นบุญมาซุปเปอร์ชัวร์พาวเวอร์นะครับ หรือจะเป็นบุญมาฟาสต์โกรว์ บุญมามิกฟอร์ดนะครับ เอาไปใช้ไปสอยกันพี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอนครับ 0856471234 0894223471 จัดส่งทั่วประเทศครับ มาเดินทางพี่น้อง ไปทางปรางค์กู่ ปรางค์กู่ มื้อนี้คุณแม่ลาวสั่งซุปเปอร์ชัวร์ไว้นะครับ
คนลืมได้จังใด สายแนนเศร้าหนาว อ้ายเสียแฟนสาวให้บ่าวเวียงจันทน์ น้องลืมความหลัง
92.25 พี่น้องนะครับ ห่างมา 50 กว่าโลครับ ยังชัดอยู่นะครับ สำหรับคลื่น 92.25 นะครับ บ่ายโมงกับอีก 36 นาทีนะครับ นี่มาทางด้านบ้านโจดครับ บ้านกระโดน บ้านหนองแต้ บ้านศาลา โซนทางปรางค์กู่ ศรีสะเกษนะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะ หลังจากเมื่อเช้านี้ยังบ่ทันได้ออกปานใด ออกเดินทางมานะครับ มาหาคุณแม่ทางบ้านโจดล่ะครับ เรียกว่าแฟนคลับแฟนประจำผลิตภัณฑ์ในเครือของบ่าวบุญมาพันดวงนะครับ โอ้ บ่ายโมงครึ่งแล้ว พากันไปไสน้อ สามพี่น้องนี่น้อ อ้าว อย่าโตนมาใส่รถเด้อ สามพี่น้องครับ หลุดออกมาทางใดนี่ ผู้ใหญ่บ้านประกาศด่วนเลย พุ้นน่ะ บ่กล้าแล่นแฮงครับ ย้านโตนมาใส่รถ นั่นๆๆ เห็นบ่ <laughs> เอา ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมกันพี่น้อง บรรยากาศแต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ แล่นแข่งรถอีหลีครับ ลงท่งนาแล้วเด้อบาดนี้พุ้น ลงเข้าไฮ่นาเพิ่นเด้อ มื้อก่อนนี่ก็คุณแม่ลาวสั่งผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับ รอบนี้เอาซุปเปอร์ชัวร์ แล้วก็สิเอาหยังเพิ่มเติม เดี๋ยวไปพบพ้อกับคุณแม่ศึกษานะครับ ทางสำโรงปราสาทปรางค์กู่ครับ มาฮอดจอดถึงครับ บรรยากาศคือเก่าเหมือนเดิม คุณแม่ อันเที่ยวที่แล้วสั่งหยังเกาะ เอาหยัง เที่ยวที่แล้วเอาสาหร่ายแดงไว้แล้วเนาะ
เออ
อ๋อ มื้อนี้ก็
สาหร่ายแดง
อ๋อ ครับ
สาหร่ายแดงสองขวดก็
เออ
ครับ เที่ยวที่แล้วสั่งสองขวดเลย รอบนี้คุณแม่เอาจักซองซุปเปอร์ชัวร์
หลายอยู่ เขาฝากอยู่นี่ แซวซาอยู่นี่
บ่
ให้เปอร์เซ็นต์นี่เด้อ
ไหน
ให้ของแถมแหน่จักอัน
อ๋อ ได้อยู่ คันซื้อหลายนั่นบ่ยากเนาะ คันซื้อหลายนั่นบ่ยาก
อุดหนุนตลอดอะ
คุณแม่หมดจักขวดแล้ว กล่องเก่าๆ เก็บไว้แน่บ่
อันสาหร่ายแดง
สาหร่ายแดง
เก็บไว้
บ่ บ่ อ๋อ ครับ เก็บไว้อยู่เนาะ
สิสัมภาษณ์เพิ่นบ่
บ่ ก็ถามไถ่ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ให้ได้เบิ่ง
สาหร่ายแดงคือว่า
ครับ โอ้ สรุปแล้วจักซองแม่มื้อนี้
สี่
สี่ซองนะครับ นี่ครับ พี่น้อง บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ เอาไปหมักใส่กากน้ำตาล 5 กิโล น้ำ 200 ลิตร
ซื้อมาแล้ว
หมัก 7 มื้อแล้วก็จะเอาลงดินเนาะแม่เนาะ
เออ
ซุปเปอร์ชัวร์สี่ซองเลย
ได้
ยาสีฟันพร้อมพุ้นนี่ สบู่พร้อมพุ้นแล้วนี่พี่น้อง
อันนี้
ครับ นะ คุณแม่ขาประจำ
เอาโอ่งติ เอาใส่โอ่งติ
เอาใส่โอ่ง
หมักใส่โอ่ง นี่โอ่งมังกรนี่
โอ่งใหญ่ โอ่งใหญ่
นี่แหละ นี่แหละ ได้เด้อครับนี่ 200 ลิตร นี่
200 พอ 200 บ่
น้อยบ่ ใหญ่กว่านี้เนาะ ใส่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ บ่มีปัญหา
ซื้อก่อนก็เอาใส่โอ่งนั่นล่ะ
ครับ ส่วนคุณแม่ครับ คือเก่าครับ มื้อนี้มาส่งซุปเปอร์ชัวร์เด้ แต่ว่าคุณแม่ลาวเอาสาหร่ายแดงนำเลยสองขวด นี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ
เอาไว้นี่ก่อน
นี่ครับ กินมาตั้งแต่อันสีเขียว
โอ้ย ตัวใหม่
บ่เอาลูกสาวมาให้ยายเบิ่งแท้
บ่ โอ้ ลูกสาวติ
ใช้แต่เก่า
คุณแม่กินมาครับ ตั้งแต่โฉม
ก็นี่ดิ
แล้วก็มาโฉมใหม่ นี่ครับ สีทอง
อันเก่า
เพื่อที่จะมารับของขวัญแล้วครับ มื้อนี้ของฝากของต้อนนะครับ เอามา มีของฝากของขวัญมาฝากมาต้อนคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ครับ จัดส่งเรียบร้อยครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่ให้การอุปการะคุณครับ พุ้นน่ะ ฟ้าเริ่มตั้งเค้ามาอีกแล้วครับ คือสิตกอีกแล้วมื้อนี้นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศของการออกเยี่ยมยามถามข่าวส่งผลิตภัณฑ์นะครับ ฝากไว้นำแน่ครับ บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ บุญมาฟาสต์โกรว์ บุญมามิกฟอร์ส พี่น้องติดตามรายละเอียดได้ทางช่องบุญมาทีวี 67 หรือที่เฟซบุ๊กครับ บ่าวบุญมาพันดวง บ่าวบุญหลาย ช่องบุญมาทีวี 67 นะครับ โพดโพมิวสิก ตอนนี้ศิลปินออกมาหลายครับ ให้ไปกดติดตามแหน่เด้อ ทางโพดโพมิวสิกเฮาครับ ศิลปินนักร้อง หมอร้องหมอลำ มีให้ฟังกัน เสียงลมอาจจะแฮงจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปนี้นะครับ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปชม แล้วก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ นะ ลมเริ่มมาแล้ว ฟ้าฝนคือสิตกอยู่มื้อนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ
ดุดันส่ำใด แรงใจอ้ายนำแน่ กราบขอร้องคุณแม่ คุณเมียศรีภรรยา